ดวงชะตาของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจมีข่าวดี จะทำอะไรก็รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ประสมเร็จ สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ระวังให้ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังพูดอีกอย่าง เกิดขึ้นในดวงชะตา ในดวงชะตาคนในลักษณะนี้ควรที่จะต้องระแวดระวัง ต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังพูดอย่าง หาคำว่าจริงใจได้ยาก คนลักษณะนี้ในตำราระบุไว้ว่า เป็นบุคคลที่คบไม่ได้ ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจ สายลายมือกบาทเป็นคนจริงใจ จริงใจสายันตรงไปตรงมา ดวงชะตาของท่านประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย แต่เจอคนที่จริงใจหาได้ยาก ต่อหน้าพูดอีกอย่าง ลับหลังพูดอีกอย่าง ดวงชะตาเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ในโชคชะตาเจ็บปวดภายในใจครั้งแรก ต้องเกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดนั้นเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนลายมือกากบาท บ่งบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องแปลกเป็นอย่างมาก เพราะว่าโชคชะตาจะต้อง อกหักรักคุดเจ็บปวดรวดร้าวก่อนที่จะได้เจอรักแท้ รักแท้เปรียบเหมือนดังแสงดวงตะวันที่จะส่งเสริม ส่งแสงฉาย บารมีให้แก่ท่าน ท่านจะรู้สึกว่า รักครั้งนี้จะนำพาแห่งความสุขมาให้ แต่ไม่มีเจตนามาก่อนที่จะบังเกิดขึ้น นี่คือรักของคนลายมือกากบาท แต่เจอลักษณะดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บอกได้เลยว่าจะเจอต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังพูดอีกอย่าง หรือตบหัวแล้วลูบหลังก็ได้ ต่อหน้าพยายามทำดี สารพัดดี พูดสารพัดดี แต่ลับหลัง กลับว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตา ทำให้ท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆนั้นมันเกิดขึ้นกับดวงชะตากับคนที่ท่านรัก ยิ่งรักมากเท่าไหร่ยิ่งเจ็บมากเท่านั้น เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ปัญหาต่างๆกับคนประเภทนี้ นะครับผมหนึ่งสำหรับเกี่ยวพันกับสายลายมือกากบาท ล้วนๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์ เรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาเกี่ยวพัน ครับการอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีอิจฉากลั่นแกล้งในโชคชะตาต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างคนแบบนี้มันเกิดขึ้นในดวงชะตา แล้วมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องราวลึกลับ เพราะว่าเรื่องราวลึกลับนั้นกดทับดวงจิตของเขา ทำให้จิตใจของเขาตกต่ำย่ำแย่ เราพยายามที่จะเข้าไปดึง สำหรับคนลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ พยายามที่จะเข้าไปช่วย แล้วจะดึงตัวให้เขาออกมา ก็ทำได้ยาก เพราะว่าเขาโดนภูตผีปีศาจเข้าสิง ผิดคู่ผิดอาถรรพ์ผิดอาเทพนะครับผิดเพศภัยผิดทุกสิ่งทุกอย่าง คนแบบนี้ดึงขึ้นมาได้ยาก ในตำรายังมีระบุเอาไว้อีกว่าคนที่ไร้สติปัญญา เขา โง่ นะครับไร้ปัญญา ข้องเกี่ยวกับเรื่องราวดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในตัวเขา คนแบบนั้นต้องหลีกหนีออกห่างไปให้ไกล ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ระวังได้ยากมาก สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นปรับปรุงแก้ไข ครับภาวะจิตใจของเขาเหมือนกับคนวิปลาส พูดต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่าง คิดว่าคนอื่นไม่รู้คนอื่นก็รู้ แต่ก็ยังรู้ด้วยว่าคนอื่นรู้ ก็ยังฝืนทำ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาอำนาจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา บังเกิดได้ยาก ปรับปรุงแก้ไข ในโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ในเมื่อสายลายมือกระบาดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะรู้สึกหน้าร้อนเผา เจ็บปวดรวดร้าวทนไม่ไหว กระวนกระวายกับปัญหาต่างๆ ข้าพเจ้าทนไม่ไหว ข้าพเจ้าเห็นมันได้ดีไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้มันได้ดี ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้มันประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นให้ท่านระวังเอาไว้ เจอคนขี้อิจฉา กระวนกระวาย นะครับหน้าร้อนเผา สังเกตที่หน้าครับ พวกนี้จะต้องหน้าร้อนเผาไม่มีทางที่เก็บอารมณ์ได้เด็ดขาด ดวงชะตาของคนลายมือกระบาดนะครับดวงมนจันทราเข้าแทรก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่เอานอนไม่ได้ ท่านอยู่ตำแหน่งเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ศัตรูของท่านคอยตามติด กลั่นแกล้งในโชคชะตา คอยสาปแช่งให้ท่านไม่ได้ดี ให้ท่านย่ำแย่ คอยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านรู้สึกตกต่ำเปี้ยดิน ทำอะไรติดติดขัดขัดเองไม่ได้ดีหรอก ดวงชะตาติดขัด ท่านควรหาวิธีแก้ นะครับปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอาถรรพ์ต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลัง นะวัตถุต่างๆที่ป้องกันอาเพศต่างๆครับยาจูนติดเป็นใช้ได้ พูดผีปีศาจไม่จูนติด เราจบกัน คือไม่เกิดขึ้นกับคนอาถรรพ์กากบาท จะไม่เจอเรื่องร้าย ไม่ทำให้เจ็บปวดรวดร้าว ไม่จำเป็นที่ต้องปะทะ เพราะคนลายมือกากบาทพร้อมที่จะปะทะประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ให้พังพินาศ ไม่ชอบที่จะต่อสู้กลั่นแกล้งในโชคชะตาไม่ขอต่อสู้กับใครใดทั้งสิ้น ดวงชะตาระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ก็แปลว่าเป็นคนมีเมตตานะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับ กับคนที่ท่านรัก ไม่ขอยุ่งเกี่ยวไม่ประหัตประหาร ก็ยังมีเมตตา แต่ถ้าไม่ใช่คนมีศีลธรรมแล้ว บอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านพลิกแปรแปรแปรเปลี่ยนแปรผันไป ดวงชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ โชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันไป ขึ้นขึ้นลงลงนะครับปรับเปลี่ยนในโชคชะตา โชคชะตาในปีนี้จะได้เจอคนที่ ต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังพูดอย่าง นะครับพยายามทำตนข่มท่าน พยายามบอกว่าเขาเก่ง พยายามบอกว่าเขามีอำนาจบารมีวาสนา พยายามบอกเขาว่าเขามีพร้อมทุกอย่าง นะหัวเราะเหมือนกับคนบ้า คนไร้สติ คนที่คิดว่าตัวเองทำอย่างนี้แล้วถูกต้อง คนคิดว่าทำสิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าชนะแล้วประสบความสำเร็จแล้ว มันคือคนติงต้อง มันคือคนไร้สติ คนไม่มีปัญญา คนมีปัญญาเขาจะมานั่งวัดกันตรงนี้หรือไม่ เขาวัดกันที่ความสุข วัดกันที่คุณงามความดี เขาวัดกันที่ความประสบความสำเร็จ ทางภาวะจิตใจ ไม่มานั่งสนใจทางด้านเรื่องเงินทองจะมีเงินมีทองมีวาสนาอยากจะได้อะไรกันนักหนา สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับสายและมือกาบาทครับ ดวงชะตาหลบหลีกซ่อนเร้น นะครับยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาแปรผันแปรเปลี่ยนพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี บางคนอาจจะมีผีบรรพบุรุษ บางคนอาจจะมีองค์เทพตามติดมาคุ้มครอง บางคนอาจจะมีเทพธิดานางฟ้า คอยหนุนนำสนับสนุน โชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาปรับปรุงแก้ไขดวงชะตาขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาโดดเด่นบารมีปู่ย่านาอา ปกปักคุ้มครองรักษาบารมี พ่อทองคำ นะครับสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ตามติดจูนติดมาตั้งแต่อดีตชาติ เข้ามาปรับปรุงแก้ไขหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา เป็นไปได้ด้วยดี ถ้าไม่ดีไม่ใช่องค์เทพที่คุ้มครองท่านแล้วครับ สิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับคอยกลั่นแกล้งสิ่งนั้นจะย้อนกลับไปที่ตัว นะครับไม่ว่าจะเป็นคนเลียนแบบ นะครับก๊อปปี้ หรือว่าจะทำอะไรตามคนอื่น สิ่งเหล่านี้มันติดกรรม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ดวงเทพจุติแล้ว สายละมือกบาทลงมาสร้างบุญบารมีวาสนา เจออะไรบางอย่างปะทะเป็นเรื่องปกติไม่มีคนใด ที่ไม่เจอคำดินทาในโลกนี้ แต่ของเก่าตามติดพุทธคุณหลักล้าน นะครับอาจจะได้เครื่องรางของขลังมาหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้าน เข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา ขุนช้างเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ มีอำนาจปกปักคุ้มครองรักษาป้องกันคน เจ้าเล่ห์เพทุบาย ดวงชะตาของสายและมือกบาทยังมีซิกเซนส์สัมผัสพิเศษจับผิด คนในลักษณะนี้เป็นอย่างมากเพราะคนในลักษณะนี้คบไม่ได้ ต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดท่านจะสามารถหลบหลีกคนเหล่านี้ได้ แต่ต่อเมื่อท่านหลบหลีกสิ่งที่เป็นอาถรรพ์บนตัวท่านได้แล้วนะครับ ในเมื่อท่านหลบหลีกได้แล้วหลบหลีกซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆเจรจาพาทีต่อรองอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกแปรแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ลมพัดมาเปรียบเหมือนดังลมเพลมพัด สังเกตในโชคชะตา ถ้าลมพัดมาดีทำให้ท่านเย็นสุขสมสมหวังดังใจหมาย อากาศนั้นไม่เหน็หนาวไม่ทำให้ท่านเจ็บกระดูก บ่งบอกได้เลยว่านั้นเป็นลมที่ดี แต่อากาศนั้นหนาว นะครับแต่มีความสุขปะปนอยู่เจ็บกระดูกเจ็บปวดรวดร้าวโดนอาถรรพ์พิฆาต ศัตรูหมู่มารปีศาจนางมารร้ายนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง นะครับก็คือความจนนั่นเอง ต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ คนเห็นท่านได้ดีไม่ได้ มันกระวนกระวายมันกระสับกระส่าย มันทนไม่ไหวแล้ว กับปัญหาต่างๆมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน อดทนอดกลั้นมาเยอะ ครับ สิ่งต่างๆที่เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับ หมอซันขอแนะนำให้ท่านหลบหลีก อดทนอดกลั้น ซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆ ครับแก้ไขปรับปรุงดวงชะตา ครับหมอซันบอกได้เลยครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับสายลายมือกากบาทคือคบกับคนประเภทนี้ คบไม่ได้เลย ชีวิตของท่านจะตกต่ำเบี้ยดิน หลบหลีกซ่อนเร้น กับคนประเภทนี้เพราะว่าอาถรรพ์กากบาทจะต้องเจอผู้รู้วิชาอาคม นะครับปู่ท้าวเวสปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ในโชคชะตาในปีนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีเกณฑ์ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา รู้สึกท้อรู้สึกแท้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกอึดอัดมองการไกลถึงอนาคต แต่สิ่งที่ท่านบังเกิดขึ้นในโชคชะตาพยายามทำเต็ม นะครับสุดความสามารถ นะครับแต่ก็มีคนนะครับคอยพยายาม เลียนแบบผลงานของท่าน อึดอัดกับปัญหาต่างๆหัวใจเจ็บปวดรวดร้าว นะครับแต่เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาหัวใจของท่านจะกลับมาพองโต ปีนี้นี่แหละ เป็นปีแห่งมหาอำนาจ เป็นปีแห่งที่ท่านจะประสบความสำเร็จ เป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความสุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะเปลี่ยนแปลงพัฒนา เป็นไปได้ด้วยดี โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังพูดอย่าง จิตใจวิปลาส คนแบบนี้คบไม่ได้ ภายในใจลึกๆคิดแต่ นะครับจะคอยเสียบจะคอยแทง คอยเลียนแบบคอยทำตามท่าน ท่านทำแบบไหนเขาพยายามทำแบบนั้น เงินทองที่ท่านได้มาปกปิดซ่อนเร้นอย่าเอ่ยวาจาออกมา เพราะคนประเภทนี้ต้องระแวดระวัง จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตซ่อนเร้น ไปด้วยเล่ห์กล ครับสิ่งเหล่านี้เกิดบังเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับดวงประทีปเกิดขึ้นกับตัวท่านแสงสว่างนะครับดวงตาเห็นธรรมจะบังเกิด นะครับความทุกข์ไม่เกิด นะครับ นะครับไม่ได้สร้างคุณงามความดี สิ่งต่างๆที่บังเกิดกับคนลายมือกากบาทจงเตรียมตัวไว้เลย นะครับ ว่าท่านจะต้องเจอในลักษณะนี้ แต่ปีนี้นะครับผมเขาเรียกว่าได้สร้าง ผู้ที่ มีพละพลังแข่งขัน อึดถึกทน นะครับทำให้กิจการการงานของท่านประสบความสำเร็จ แต่ท่านลองคิดดู ถ้าไม่เจอเหตุการณ์เหล่านี้ ท่านกำลังได้สร้างผู้อ่อนแอ ไม่สามารถจะควบคุม ควบรวมหรือควบคุมกิจการของบรรพบุรุษเอาไว้ได้ ก็ลองคิดดูนะครับ บรรพบุรุษสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับก่อร่างสร้างตัว สร้างธุรกิจการงานอันยิ่งใหญ่ ครับ นะครับเสื่อผืนหมอนใบมาจากต่างแดน แล้วแต่บุคคลนะครับแต่แค่เปรียบเฉยๆ นะครับล่องเรือน้อยนะครับมาจากต่างแดน สร้างแผ่นดิน นะครับ สร้างคุณงามความดี สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ส่งผลหนุนนำโชคชะตา กลัวลูกหลานจะลำบาก ส่งต่อความแข็งแกร่งให้แก่ลูกคนแรก แต่พอลูกส่งต่อ ให้กับ ลูกหลานต่อไปแล้ว กลับไม่แข็งแกร่งเหมือนอดีตพ่อทำไว้ เพราะว่าบอกแล้วไงครับ ความยากลำบากสร้างผู้ยิ่งใหญ่ ความยากจน สร้างผู้ยิ่งใหญ่ อาถรรพ์เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานสร้างผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าความสุขสบาย นั้นสร้างผู้อ่อนแอ แต่ไม่ใช่ว่าคนสุขสบายนั้นจะสามารถ ปกปักคุ้มครองรักษาได้เสมอไป แต่คนที่สุขสบายนั้นก็ไม่ใช่ที่จะปกปักคุ้มครองรักษากิจการของบรรพบุรุษไว้ได้ ก็เช่นเดียวกับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ท่านมีความอึกถึกทน แข็งแกร่งด้วยอำนาจบารมีวาสนา แต่ถ้าส่งต่อถึงลูกรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว สายลายมือกากบาทบอกได้เลยว่า กลายเป็นผู้อ่อนแอ ไม่สามารถที่จะต่อสู้ประหัตประหารกับศัตรูหมู่มาร ปีศาจนางมาร้ายนางจิ้งจอกเก้าหาง ก็คือความจนนั่นเอง จะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว แล้วจะกลับมารวยได้อย่างไร เพราะว่าคนลายมือกากบาทขอทำนายว่าท่านเป็นคนที่ อดทนเป็นอย่างมาก เจอปัญหาต่างๆก็มารุมเร้าก็ปล่อยวางเฉย เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานก็ปล่อยวางเฉย ไม่มีสิ่งใดที่สามารถทำร้ายตัวท่านได้ สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาได้ ต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือโชคชะตาของคนลายมือกากบาท ดวงชะตาของท่านในปีนี้ ตกตำแหน่ง ครับจัดแจงตามแบบแผนนะครับรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทอง เงินทองนั้นมาในลักษณะรูปแบบใหม่ ในปีนี้ท่านจะได้มาแบบฟุกๆได้มาแบบอะไรง่ายๆแบบฟุกปกติจะได้มายาก ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาได้มายากเหลือเกิน แต่ปีนี้จะได้มาง่าย จะได้เตรียมตัวรื่นเริงสังสรรค์มองเห็นโอกาสทองเข้ามาเยอะแยะมากมาย จะได้ปรับปรุงแก้ไขและได้ออกเดินทาง ได้พบปะสังสรรค์พูดคุยต่อรองเจรจา ให้เห็นดวงไฟที่ท่านเคยสร้างไว้ในอดีตชาติ ได้เห็นสิ่งอย่างที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้พบกับอะไรบางอย่าง หมอซันแนะนำให้ท่านต่อสู้ ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตานะครับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา จะมีข่าวร้ายขึ้นมา เพื่อมาให้ทำให้ท่านแข็งแกร่งเขาเรียกว่าบทพิสูจน์บทลองใจ เข้ามาลองใจในตัวท่าน ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ได้เปลี่ยนแปลงแปรผันขึ้นมาทันทีทันใด เงินทองบารมีวาสนา ครับและบางทีอาจจะมีสิ่งลี้ลับเป็นผู้นำพาท่านไปสู่ความสำเร็จก็ได้ เรื่องลี้ลับต่างๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นขาวหรือดำแต่ว่าสิ่งนั้นจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนา ทำให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์อยู่กับมันเป็นการที่ท่านจะได้อะไรมาบางอย่าง นะครับต้องอดทนอดกลั้น เกิดความเร่าร้อนแทบจะทนไม่ไหว ดิ้นทุรนทุรายกับปัญหาต่างๆได้ค้นพบได้ค้นเจอ อดทนออกเดินทาง กว่าจะถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นใครไม่ใช่สายลายมือกากบาทท่านไม่เข้าใจหรอก อาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เรื่องความรักก็แพ้ใครที่ไหน ปีนี้โดดเด่นอำนาจบารมีวาสนา ความรักเจอคู่แท้ เจอหญิงสาวที่สวยสดงดงาม ผิวพรรณผุดผ่องละเอียดอ่อน จิตใจแช่มชื่นราบรื่น ประสบความสำเร็จ ถ้าหญิงสาวขอทำนายว่าท่านจะได้เจอหนุ่มงาม จิตใจก็ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังแต่ท่านจะผูกมด ท่านจะถูกมัดด้วยมนต์คาถา มนต์คาถานั้นทำให้จิตใจของท่านบล็อกแวก แสงสว่างมันเกิดขึ้นกับจิตใจของท่านก็จริง แต่ว่าทำให้ท่านจิตใจวอกแวกแต่สุดท้ายก็เป็นไปได้ด้วยดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จสุขสม ภาพต่างๆจะบังเกิดอยู่ในจิตของท่าน ภาพย้อนอดีตย้อนรอยอดีตชาติ นักรบภาพต่างๆที่จะบังเกิดในจิตใจของท่าน ท่านจะให้เห็นแสงสว่าง ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมันมีเหตุการณ์ใดบ้าง เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับปีศาจโมมารได้มาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆบังเกิด โชคชะตาปรับปรุงแก้ไข เงินทองไหลมาเทมานะครับท่านจะได้ตั้งมั่น แล้วก็ดูเหตุการณ์ที่จะต้อง นะครับ ปรับปรุงขึ้นมาทันทีทันใดอาจจะเกิดความไม่พอใจ สำหรับใครบางคน อดทนอดกลั้นทนมานานแล้วตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะได้ริเริ่มเริ่มต้นในปีนี้ ปีนี้กรวดน้ำขว้างขวาน หลบหลีก จบกับบุคคลที่ท่านปะทะมาตลอดชีวิต เสียเวลา ครับมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผมจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ครับหลบหลีกซ่อนเร้น ความร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับข่าวดี ข่าวดีจากเพื่อนในต่างแดน ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชีวิตปรับแปรเปลี่ยนพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ อะไรบางอย่างที่ซึ่งพาซึ่งโชคลาภ ท่านจะมีข่าวดีปรับปรุงแก้ไข นะครับ จะมีโชคดี นะครับประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคนะครับได้ค้นพบกับอะไรบางอย่าง มีการแปรเปลี่ยนมีอะไรกระซิบข้างหู นะครับเพราะฉะนั้นระวังเดวิลเอาไว้ นะครับ ขอจัดแจงหลบหลีกซ่อนเร้นเป็นหน่วยกล้าตาย หลบหลีกอย่างรวดเร็วทันทีทันใดท่านพร้อมที่จะประหัตประหาร กับศัตรูหมู่มาร ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะปลดปล่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถึงเวลาแล้ว ดวงชะตาเหมือนกับได้พบเพื่อนเก่าในอดีตชาติ ปีนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เพื่อนเก่าจากอดีตชาติจะเข้ามาส่งผลหนุนนำทำให้ท่านเร่งรีบเร่งด่วน ต้องรีบทำ ไม่รีบทำไม่ได้ อาจจะแพ้ภัยได้ จินตนาการภาพได้เลยว่าสายใยของท่าน จูนติดไปสู่สวงสวรรค์ องค์เทพต่างๆตามติดตัวท่านอยู่ สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ตาที่สามได้มองเห็นธรรม ปรับปรุงแก้ไขกับปัญหาต่างๆดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ครับดวงชะตาท่านจะมุ่งตรงไปข้างหน้าโดยที่ไม่สนใจใดทั้งสิ้น ใครจะทำอะไรก็ทำไป ปิดหูปิดตาด้วยมนต์คาถาเวทมนต์ เงินทองไหลมาที่ประสงค์เนี่ย ขอทำนายว่าในท้ายปี ท่านจะมีโชคลาภอันยิ่งใหญ่ บารมีวาสนาเกรียงไกร นะครับผมปรับปรุงแก้ไข ด้วยอำนาจอันยิ่งใหญ่ของท่านต่อแต่นี้ไป ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ พบกับช่องหมอซันมังกรบิน หนึ่งห้าเก้าขอให้ท่านแช่มชื่นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจกด Super Thanks ครับ รับแช่มชื่นสนับสนุนช่องเรา ครับผมแช่มชื่น นะครับผมครับ สิ่งต่างๆที่บังเกิด นะครับกับช่อง นะครับผมขอให้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ นะครับโปรดระวังนะครับผมว่า นะครับ แอบอ้างว่าเป็นทางช่องได้นะครับผมท่านควรจะต้องปรับปรุงและคอยคอยดูให้ดีนะครับนะครับผมนะครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับสายและมือกระบาด X ตรงกลางหัวใจสวัสดีครับ